ติดเอ็กซ์ไฟเยอร์ครับ แล้ววันนี้เราจะเล่นเกม ROV นะครับ และตัวที่เราจะเล่นกันวันนี้ก็คือแวนครับ ผมเป็น main แวนครับ ใครเจอแวนตัวนี้เข้าไปก็ต้อง ล้มกันเลยครับ อยู่กับรายการใหม่ของพวกเราครับ ROV ทัวร์ ROV ทัวร์กากมาเราวันนี้เรามาดูคนเล่น ROV กากอย่างผมกัน skin ที่ผมต้องใช้เนี่ย skin e-sport แน่นอน ขอดูก่อนนะครับว่าผมจะใช้ skin อะไร skin นี้ก็เท่นะ skin นี้ก็โดน skin นี้ก็ชนไม่โดนเท่าไหร่จะเอา skin น้ำแข็งเลยเท่ดิ จริงเจี๊ยบ ใครเจอแวนเฮลซิงเข้าไปมันก็กระจายสักสามดอก โดนดาวกระจายปักหัวสักสามช็อกช็อกช็อกตายครับ นี่เราอยู่กับรายการไหมรายการ ROV Toxic Studio การ ROV Toxic ครับเราวันนี้เราจะไม่พูดปกติ เราจะพูดแบบชาวร็อก เราจะพูดไม่ชัดเราจะพูดแต่คำหยาบครับ วันนี้รายการนี่ถ้าใครอายุต่ำกว่า18ปีอย่าดูนะครับ หรือใครยังเด็กไปอย่าดูครับ โอเคเราเจอกับ มากากตัวเฮีย แล้วก็บัตเตอร์ฟา บัตเตอร์ฝาน บัตเตอร์ฝานบัตเตอร์ข้าวฝานครับ ทีมเรามี ยาวสุดโหด แล้วก็ตัวกระโดดเกาะหัว แล้วก็ทีมเราสุดตึง ทีมมันไอตัวสองทีมมันไอตัวสองสุดกาก ทีมเราตัวสองสุดตึง นี่แหละครับทีมผม อ่ะทีมมันมีมากาก มีตัวเหี้ย มีตัวกระโดดเกาะหัวคนอื่นไปทั่ว แล้วก็มีแวนสุดตึง มีแวนสุดตึงคือเรื่องคือคุณพี ทีมเรามีนักอายุโอเคครับ ทีมเรามีอายุโอเค แล้วก็ตักพุ่งสวาปั๊ม ทีมมันมีมากาก ทีมมันมีมากาก นี่ครับ นี่สมชื่อมากาก มากากโดนไล่ต้อน มากากเสียฟิก แล้วต้อนให้อากาศเสียฟิกได้ ผมเป็นแวนเฮลซี่ครับ ผมเป็นแวนเฮลซี่ เดี๋ยวช่วยเพื่อน แล้วก็เก็บบัตเตอร์ฟากก่อน เก็บบัตเตอร์ฟาก โอเคก็ซื้อถุงมือคิ คอ แล้วก็ฟาร์มครับ โอเคเราถูกร้านแล้วไม่เป็นไรครับ ฟาร์มต่อไปเพราะผมมันสุดเติงข้าวเหนียวมะม่วงกลุกกลุกกลุก มาครับโอ้ตีครับตีครับเอาไปครับเอาไปเอากระสุนไปฮึบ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 โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit มันโปทุกคนมันโป มันโป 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 มันโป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  มันโปมันโปมันโป มันโปมันโป มันโป ใครชนะผมได้โปรหมด ไม่สนนะโปรหมดอะมึงก็ชนะกูได้มึงโปร 100% เอาดิเอาดิเอาวัดเอา shit ไอ้มาหลอดมึงมาทำไม เฮ้ยไอ้มาหลอดมันโปมันโปมันโปทุกคนมันโปเนี่ยอย่าเล่นโปนะกูลองอ่ะกูลองไอ้ทีมเว้ยไอ้ทีมควายไอ้ทีมมหาปลัยไอ้ทีมกากทีมนั้นมันเก่งนะมันใช้โปรทีมมันไม่ใช่มันใช้โปรมันเลยชนะ ควายควายควาย ใครไม่รู้อะไรอย่าเพิ่งพูดมันโป มันโป กูเล่นมามันโปกูเล่นมาหนึ่งเกมกูรู้เลยว่ามันโป คุณเจออย่างนี้ให้รีบรายงานนะ โอเคแล้วคุณเจอบัตไฟให้รีบลั่น คุณสู้ไม่ได้ แต่ถ้าคุณเจอเขาได้หายตัวไปในยสายตาคุณจงรู้ไว้ว่าเขาอยู่ที่ไหน อยู่ในพุ่มถ้าคุณเข้าไปใกล้ผมทดสอบให้ดู อ้าวหายไปแล้ว โอเคผมมีเกตหิมะสีแดงแรงฤทธิ์ โอ้เชิดกูเจอมาโลก กูเจอมาโลกเข้ากูไปต่อคนสดในป่า ผมจะทำให้เป็นตัวแจกผมจะฟาร์ม ฟาร์ม และก็ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ฟาร์ม กูไม่ช่วยกูไม่ช่วยไม่ช่วยผมไม่ช่วยพี่ผมไม่ได้ทำอะไรพี่ ผมไม่ได้ทำอะไรพี่ ผมไม่แจกอะผมไม่แจกถูกตบไป 7-0 พวกคนที่ตายเยอะกว่ากูใช่ไหม ใช่จริงด้วย กูโดนล่ออะ โดนล่อไปต่อคนสดในป่า ผมโดนล่อไปต่อคนสดเสียบสดในป่า คุณระวังไว้ให้ดีเพราะเขาจ้องจะต่อคนสดคุณอยู่ โอเคผมได้ของระบับแล้วก็ไป Oh shit oh shit oh shit oh shit นะ แป๊บ Oh shit oh shit holy shit มันจะมีพวกนี้ผมอยู่สักจอ นั่นกูว่าละ รู้แล้วก็ยังจะไปอ่ะบอกเลย แบบลือแต่ก็ยังจะไปอ่ะ มีฟิกไงมีฟิกแล้วอยากเสียฟิกห้าวเกิน แต่กูเจออย่างนี้กูไม่ห้าวนะ ไปแล้วไปปรโลกกูไปปรโลกอันไปปรโลก แม่งโปกันว่ะ เฮ้ย ยังไม่ตาย สุดตึงครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะจบแล้วนี่ โอเคกูได้พลังมาพร้อม ไป เลยบุกไปเลยไม่เก่งกูไม่สนอะไรละ ไม่สนแล้วไม่ไหวแล้ว โอ๊ยก่อนไม่ไหวแล้วก่อนเอ้ยถึงจังหวะก่อน เฮ้ยถึงเกินก่อนก่อนมันถึงเกิน ถึงเกิน
หิวมันก็ไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะใส่กระเป๋านะยัดใส่กระเป๋าอันนี้ ไม่ได้กินข้าวเลยทีเนี้ย
ถึงเกินโป จบแพ้จบที่เราแพ้ทุกคน ก็ขอจบคลิป